ข้อมูลทุกอย่างที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ iPhone 12 ทุกรุ่นทั้งราคาทุกอย่างอยู่ที่นี่แล้วนะครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับสันเสริญสันเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนอีกแล้วเกี่ยวกับเจ้า Apple นะครับ iPhone 12 Series ทุกรุ่นทั้งสเปค ราคาทุกอย่างเนี่ยมาดูได้ที่นี่เลยนะครับ คือไม่ต้องไปดูคลิปอื่นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลมันหลุดออกมาหมดแล้วนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนดูกันได้ว่าอยากจะเลือกรุ่นไหนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเรามาคุยกันเรื่องของ Headphone ก่อน ตอนนี้เนี่ยที่ Apple เนี่ยนะครับกำลังจะทำตัว Super High End นะครับเป็น Over Ear Headphone ขึ้นมา ในราคาอยู่ที่ประมาณ 349 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ เราได้ยินเจ้า Product ตัวนี้กันมาค่อนข้างสักพักหนึ่งละนะครับ แต่เรายังไม่มีความคืบหน้า วันนี้ผมมีความคืบหน้านะครับ จากคุณมาร์คเกอร์แมนนะครับเขาลงมาในเว็บไซต์ เขาก็ระบุมาว่าเจ้าตัว EarPad นะครับของเจ้าตัว Super High End ของ Over Ear Headphone ของ Apple รอบนี้เนี่ยจะเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ ก็คือสมมุติถ้าเกิดว่าเราฟังไป แล้วถ้าเราแบบรู้สึกว่ามันเริ่มเปื่อย หูฟังเริ่มเปื่อยใช้มานานอะไรเงี้ย เราก็สามารถแกะออกมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งโอ้โห ใช้แรงดึงแรงดัน เพราะว่ามันเป็นระบบแม่เหล็กแล้ว แล้วเราก็ไปหาซื้อตัวอะไหล่มาเปลี่ยนได้ แต่ตอนนี้มันมาติดกันอยู่ที่ชื่อนะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์หลาย ๆ เว็บไซต์เนี่ยเขาก็ลองคาดการณ์กันว่าจะใช้ชื่อไหนกันแน่นะครับ อาจจะเป็น Studio Pod บ้างนะครับ หรือว่าจะเป็น Apple Headphone บ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นชื่อที่ค่อนข้างที่ แต่ว่าจากข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับ เขาจะใช้คำว่า AirPods เนี่ยเข้ามาเพราะว่า AirPods นี่เป็น Product ของ Apple ที่ Popular ที่สุดแล้วนะครับ ก็เลยจะใช้ชื่อคำว่า Over Ear Headphone AirPod Studio นะครับ ซึ่งชื่อยาวพอสมควรเลย แต่ก็ยังมีบางคนเนี่ยที่บอกว่าทำไมใช้ชื่อมีคำว่า pod อยู่ เพราะว่า pod เนี่ยมันแปลว่าเล็ก ส่วนไอ้ over ear เนี่ยแบบหูฟังไฮโซของ Apple เนี่ยมันเป็นหูฟังที่มันใหญ่มากนะครับ ซึ่งในความหมายของ Apple เนี่ยเจ้าตัวคำว่า pod เนี่ยมันแปลว่าเพลงนะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆ ตั้งแต่ยุคสมัยที่พวกเราเริ่มฟังเพลงตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็จะมี iPod ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตอนนี้ก็คือเป็นที่ฮอตๆก็คือเป็น AirPod ใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็น HomePod อะไรประมาณเนี้ย ส่วนคำว่า Air เนี่ยมันก็คือในความหมายของ Apple เนี่ยมันก็คือคำว่า wireless นะครับ อย่างที่เราเห็นคำว่า AirPod นะครับ Air Music AirPod Studio อย่างเงี้ยประมาณนี้ แล้วทุกคนลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเจ้าชื่อของเจ้าตัว Headphone อันใหม่ของ Apple ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ ส่วนตัวผมเองชอบมากเพราะว่าเป็นคนที่ชอบฟังเพลงอยู่แล้ว แล้วก็สะสมหูฟังอยู่แล้วด้วยนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ กันมานะครับ ก็คือเจ้าตัว iPhone 12 นั่นเองก็คือสเปคต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเมื่อวานเนี่ย ทุกคนที่ดู Everything Apple Pro เนี่ยนะครับ ก็น่าจะเห็น leaks ของคุณ Max Weibach มาแล้วนะครับ ว่าเขา leak พวกสเปคต่างๆ โดยเฉพาะเนี่ย 120 Hz refresh rate เนี่ยจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาบอก แต่สิ่งที่เขา leak มาเนี่ยโอ้โหแจ่มๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ คือดูอย่างแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นมาถึง 4,400 mAh นะครับ ส่วนเจ้าซูมเนี่ย คือใจจริงอยากให้ซูมเป็น periscope ไปเลย แต่ว่าเขาก็ที่ออกมาก็คือเป็น 3x optical zoom ก็ถือว่าโอเค แล้วก็มีการปรับปรุงเจ้า Face ID นะครับ ตรงนี้ก็แจ่มมาก แล้วก็ข้อมูลจากนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะ specific ครบทุกอย่างเลยสิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้นะครับ ในเรื่องของราคา แล้วก็โมเดล แล้วก็ความจุมีเท่าไหร่บ้างนะครับ จอใช้ของอะไร และที่สำคัญชื่อโมเดลจริง ๆ นะครับ ทุกคนเวลาที่ไปสั่งซื้อหรือว่าไปซื้อกันจะได้เรียกกันถูกด้วย มาเริ่มมาที่ตัวเล็กสุดแล้วกันนะครับ iPhone 12 นะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอเนี่ยก็ 5.4 นิ้ว เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์กันไว้ แล้วก็ส่วนเจ้าตัวจอเนี่ยแหละ ก็คือเป็นจอของ BOE นะครับ เป็นโรงงานจากจีน แรมเนี่ยให้มา4กิกนะครับ ส่วน ROM เนี่ยมีให้เราเลือก 2 แบบนะครับ ก็คือมีตัว 128 GB ซึ่งเป็นตัวที่เล็กสุดนะครับ ซึ่งโอเคแล้วไม่ใช่ 64 อีกต่อไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 256 GB body เป็นอลูมิเนียมนะครับ body แล้วก็ชิปเนี่ยเป็น A14 รองรับ 5G แล้วก็เป็นกล้องคู่นะครับ Dual Camera ส่วนราคาเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็คือ 649 เป็นตัวเล็กสุด แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีก 100 เหรียญ 749 เนี่ยเป็นรุ่น 256 GB แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เป็น iPhone 12 Max นะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับ ส่วนเจ้าตัวสกรีนตัวจอเนี่ยก็คือเป็นจอ OLED จาก BOE นะครับ ส่วน RAM ที่เขาให้มาก็คือ4 กิกเหมือนเดิม ความจุเนี่ยก็จะเป็น 128 GB นะครับ กับ 256 GB ส่วน body เป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับ ชิป A14 นะครับ รองรับ 5G แล้วก็เป็นกล้องคู่ ส่วนราคาเนี่ย เจ้าตัวเล็กสุดเนี่ย เจ้าตัว 128 เนี่ยจะอยู่ที่ 749 เหรียญนะครับ ส่วนเจ้าตัว 256 GB เนี่ยจะอยู่ที่ 849 ส่วนในเรื่องชื่อนะครับของเจ้าตัว iPhone 12 Max เนี่ย จริงๆ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีการเหมือนกับประชุมกันอยู่ว่าจะใช้ชื่อว่า iPhone 12 Plus หรือเปล่า แต่ว่ามีความเป็นไปได้ที่มันจะใช้เจ้าตัว iPhone 12 Max นี่แหละ ผ่านไป 2 โมเดลทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างส่วนตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับเจ้าตัว 5.4 นิ้วนะครับ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าการดีไซน์ แล้วก็หน้าตามันออกมาเนี่ยจะจับถนัดมือมากแค่ไหน แล้วก็แบตอึดไหมนะครับ แต่ว่าที่ ต้องลุ้นนิดนึงก็คือตัวจอที่ผมบอกเป็น BOE เพราะว่าปกติคือ Apple เนี่ยจะใช้เจ้าจอของ Samsung นะครับ รอบนี้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะทำให้budget เป็น budget เหมือนเราจับต้องกันได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้คุณภาพเนี่ยยังแจ่มแมวอยู่แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราขยับมาที่ตัว iPhone 12 Pro ดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอก็ยังจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับ ส่วน RAM ที่ให้มารอบนี้เนี่ยให้มา6กิกละนะครับ ส่วนจอเนี่ยเริ่มอัปเกรดเห็นไหม ตอนนี้มันจะกลายเป็นจอ OLED ของ Samsung นะครับ แล้วก็รองรับสีเนี่ย 10 bit Color Depth ด้วย ในโมเดลตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีความจุเนี่ยมาให้เราเลือกถึง 3 แบบก็คือมีตัว 128 GB นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 999 เลย แล้วก็จะมีตัว 256 แล้วก็มี 512 GB นะครับ ราคาของเจ้าตัว 256 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,099 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ แล้วส่วนไอ้ตัวท็อปสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,299 นะครับ ส่วน body เนี่ยตอนนี้จะเป็น stainless steel แล้วเริ่มจะมีน้ำหนักขึ้นมาหน่อย แต่ว่าแข็งแรงนะครับ แล้วก็สวยงามพรีเมียม ส่วนชิปเนี่ยจะเป็นชิป A14 นะครับ รองรับ 5G แล้วก็กล้องเนี่ยเป็น Triple Camera พร้อมกับ LiDAR Sensor ด้วย ส่วนในตัว Pro เนี่ย ทุกคนคาดการณ์กันไว้ถูกต้องครับ มันมี 120 Hz refresh rate นะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะมาว่ากันต่อ ตอนนี้เรามาที่ตัวท็อปสุดเลยดีกว่านะครับ ก็คือตัว iPhone 12 Pro Max นะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอเนี่ย 6.7 นิ้วนะครับ ใหญ่มากนะครับ RAM เนี่ยมาที่6 GB ส่วนจอเนี่ยก็จะไม่ใช่จอของ BOE สังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจอ OLED ของ Samsung นะครับ แล้วก็รองรับ 10 บิต แล้วก็ Depth Color รองรับ 120 Hz refresh rate นะครับ ส่วนความจุเนี่ยมีมาให้ 3 แบบอีกแล้วก็คือ 128 GB 256 แล้วก็ 512 GB นะครับ ราคาก็ตาม step เลยนะครับ ตัวเล็กสุดก็คืออยู่ที่ 1,099 แล้วก็เป็น 1,199 แล้วก็ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ก็คือเป็น 1399 Body Stainless Steel นะครับ แล้วก็เป็นรองรับ 5G มาด้วยชิป A14 นะครับ เป็นกล้อง 3 ตัว Triple Camera แล้วก็ LiDAR Sensor เรามาคุยในถึงตัว 120 Hz refresh rate นิดนึงนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยมันรองรับอยู่แล้วนะครับ เจ้าตัว 120 Hz refresh rate ในตัวท็อปนะครับทั้ง 2 รุ่น แต่ว่า ตรงนี้แหละที่ผมชอบสุดๆเลยในตัวของ Apple นะครับ คือเขาเนี่ย concern แล้วก็เป็นห่วงทุกคนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ ฉะนั้นคือเขาก็เลยยังมีการ จะใส่ตัว 120 Hz refresh rate มา แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนระบบ auto ครับ ก็คือเหมือนกับว่าไอ้ช่วงที่เราเหมือนกับว่าใช้ไม่ได้ใช้หนักมาก ตัวเฟรมมันก็ตัวเฮิร์ตเนี่ยมันก็จะตกลงมาหน่อยนึงเป็น 60 เฮิร์ตปกติอะไรประมาณนี้ สุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าสรุปคือเจ้าตัว 120 Hz refresh rate เนี่ยจะออกมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าคือส่วนหนึ่งเขาก็เป็นห่วงเรื่องแบตเตอรี่ อีกส่วนหนึ่งเขาก็ต้องการ 120 Hz ทั้งหมดนี้ก็จะต้องขึ้นอยู่กับตัวซอฟต์แวร์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมารอพวกอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์ ส่วนในเรื่องของวันเปิดตัว แล้วก็วันเปิดวางขายต่างๆเนี่ย คือมันจะต้องมีการ delay อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากโรคระบาดที่พวกเราเนี่ยโดนกันอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าในงานเปิดตัวนี่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะเปิดตัวในช่วงของกันยา แต่จะวางขายจริงๆเนี่ยน่าจะต้องแบบ ไปสักพักหนึ่งเลย พวก Product ต่างๆ จะถึงมือพวกเราก็น่าจะประมาณเป็นช่วงของตุลาไปปลายตุลาถึงตัวพฤศจิกนะครับ เอาไว้ผมจะรีบมาอัปเดตทุกคน แล้วก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ sansern ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe.